ใครรู้ตัวว่าเป็นสายแข็งมาลง rank กันดีกว่า ลงเล่นในระบบจัดอันดับ รับของรางวัลมากมายจาก Ranked Mode ไปเลยฟรีๆ รางวัลแต้มการเล่นจัดอันดับ สะสมแต้มจากการเล่นโหมด rank แล้วนำไปแลกของรางวัล ไฮไลท์อยู่ที่ร่มชูชีพฤดูกาลที่ 30 ใช้ 360 แต้ม และตราสัญลักษณ์ฤดูกาลที่ 30 ใช้ 1,200 แต้ม และหลังจากที่เพื่อนๆมีครบ 1,200 แต้มแล้ว ในทุกๆ 200 แต้มถัดไปจะได้รับ 1,000 BP แบบรับซ้ำได้เพิ่มเติมไปเลย รางวัลตามระดับชั้น ระดับชั้นบรอนซ์จะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID บรอนซ์ระดับชั้น Silver จะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID Silver ระดับชั้น Gold จะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID Gold และปืน AWM ฤดูกาลที่ 30 ระดับ Gold ระดับชั้นแพลตินัมจะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID Platinum ปืน AWM ฤดูกาลที่ 30 ระดับแพลตินัมและเหรียญตราแพลตินัมระดับชั้น Diamond จะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID Diamond ปืน AWM ฤดูกาลที่ 30 ระดับ Diamond และเหรียญตรา Diamond และสุดยอดนักล่าระดับชั้น Master จะได้รับป้ายชื่อ Master แบบเคลื่อนไหว เครื่องหมาย PUBG ID Master ปืน AWM ฤดูกาลที่ 30 ระดับ Master และเหรียญตรา Master จัดให้เต็มระบบไปเลย และพิเศษสุดรางวัลโบนัสสำหรับผู้เล่น 500 อันดับแรก จะได้รับเครื่องหมาย PUBG ID 500 อันดับแรกแบบเคลื่อนไหว และป้ายชื่อ 500 อันดับแรกแบบเคลื่อนไหว รู้แบบนี้แล้วอย่ารอช้า โดดลง Ranked Mode เอาชีวิตรอด แล้วเก็บแต้มมาแลกของรางวัลให้ได้ถ้านายแน่จริง ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 สิงหาคมนี้เท่านั้นเข้าเล่นเลย